มาดูกรณีของ Stark Corporation สักหน่อยไหม
ครับ
ล่าสุดก็มีความคืบหน้านะฮะจากฝั่งคณะกรรมาธิการการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติด สภาผู้แทนราษฎรนะฮะในเรื่องของผลการพิจารณาศึกษาคดีฉ้อโกง บริษัท Stark Corporation จำกัดมหาชน ซึ่งก็ต้องบอกว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ย
ครับ
ทางกรรมาธิการปปง
อือฮึ
เขาก็ได้มีการยื่นข้อสังเกตของคณะอนุกรรมาธิการนะฮะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI
ครับ
แล้วก็มีพ่วงด้วยกลตนะฮะที่มีการผสานนะฮะมีการบูรณาการข้อมูลร่วมกัน สิบหก ข้อสังเกตนะ
ครับ
ทั้งหมด สิบหก ข้อ
อือฮึ
สิบหก ข้อสังเกตที่เขายื่นให้กับทาง DSI ในลักษณะว่าเอ๊ะ DSI ได้ดำเนินคดีนี้เนี่ยอย่างถูกต้องเหมาะสม หรือมันไปขาดตกบกพร่องอะไรอย่างไรตรงไหนหรือเปล่า
ครับ
นะฮะเดี๋ยวไล่เรียงดู สิบหก ข้อสังเกตนี้ละกัน
อือฮึ
คือมันจะมีไฮไลท์อยู่ สองสาม ประเด็นแหละแต่เอา
ครับ
สิบหก ข้อสังเกตตรงนี้
อ่านะครับเอา
มีอะไรบ้าง
ข้อสังเกตแรกคือเรื่องของผู้แทนของสำนักงานกลตนะครับและกรมสอบสวนคดีพิเศษคดีพิเศษแจ้งว่ายังไม่ทราบว่ามีการปั่นหุ้นหรือไม่ซึ่งเป็นระยะเวลาหลังจากเกิดเหตุการณ์ในคดีนี้นานแล้วแต่หน่วยงานที่มีความมีมีส่วนรับผิดชอบเนี่ยยังไม่อาจทราบได้ว่ามีการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องเช่นมีการปั่นหุ้นหรือไม่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำความผิดแล้วดำเนินการให้สิ้นกระแสความอ่าอันนี้ข้อแรกนะเอ๊นานแล้วนะทำไมยังตรวจสอบไม่พบอีกเรื่องของการปั่นหุ้นนะครับอันนี้ข้อสังเกตแรกนะครับสองก็คือในการตรวจสอบในการสอบสวนดำเนินคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษและสำนักงานปปงเน้นแต่เส้นทางทางการเงินที่มีความเชื่อมโยงระหว่างผู้กระทำความผิดกับผู้เกี่ยวข้องหากไม่มีเส้นทางทางการเงินถึงกันก็จะพิจารณาว่าบุคคลเหล่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดซึ่งไม่น่าจะใช่วิธีการตรวจสอบทรัพย์สินในคดีฟอกเงินซึ่งข้อเท็จจริงในการดำเนินงานในในการดำเนินคดีไม่ควรเน้นเรื่องไม่มีเส้นทางทางการเงินเชื่อมโยงกันแต่เพียงอย่างเดียวแต่ควรเน้นถึงความเกี่ยวข้องสัมพันธ์และพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดต่างๆในคดีนี้ด้วยอ่าอันนี้ข้อสองคือโดยสรุปก็คือว่าอย่าเน้นแต่เส้นทางทางการเงินให้เน้นเรื่องความสัมพันธ์และพฤติกรรมของผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
อืม อืม สามเนี่ยหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของรัฐนะครับเช่นสำนักงานกลตกรมสอบสวนคดีพิเศษและสำนักงานปปง ควรจะเสริมสร้างศักยภาพในการประสานงานในการดำเนินคดีอาญาเพื่อติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิด หรือติดตามเอาทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดในต่างประเทศ มาดำเนินการในประเทศไทย สี่ สำนักงานปปงและกรมบังคับคดี ควรมีการบูรณาการในการดำเนินการกับทรัพย์สินที่แต่ละหน่วยงานมีการยึดและอายัดไว้ หรือในกระบวนงานดำเนินการ ดำเนินการกับทรัพย์สินที่แต่ละหน่วยงานมีความแตกต่างกันในหน้าที่และอำนาจเช่น การอายัดสิทธิเรียกร้องกรณีการฟื้นฟูกิจการของบริษัท เฟลป์ส ดอช International Thailand จำกัดเป็นต้น ห้า พฤติกรรมของการกระทำความผิดได้เกิดขึ้นเป็นระยะเวลาเนิ่นนานก่อนที่จะเกิดผลกระทบ ทำให้ประชาชนผู้เสียหายหรือผู้มีส่วนได้เสีย ได้รับความเสียหายในวงกว้าง แต่เหตุใดหน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานกลต.หรือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มิอาจทราบหรือล่วงรู้ได้เลยว่าความเสียหายกำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ประจักษ์ได้ว่าหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่และอำนาจรับผิดชอบไม่ได้ตระหนักรู้หรือควรล่วงรู้ล่วงหน้าในความเสียหายที่น่าจะเกิดขึ้นและทำให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชน หก หน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานมีความล่าช้าในการดำเนินคดีไม่ทันต่อเหตุการณ์ไม่สามารถติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิดและยึดอายัดทรัพย์สินได้ทันท่วงที เจ็ด สำนักงานกลต.ไม่มีมาตรการป้องกันก่อนเกิดเหตุไม่ได้มีการเฝ้าระวังหรือติดตามพฤติกรรมของผู้กระทำความผิดแต่อย่างใด
อือฮึ
ไฮไลท์มาถึงข้อที่แปด
ครับ
ระบุไว้ว่า
การดำเนินการติดตามทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด ส่วนหนึ่งพบร่องรอยที่น่าเชื่อว่าอาจมีการได้มาซึ่งสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ไม่ได้มีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ ที่มาของเงินหรือทรัพย์สินใดๆ มาสนับสนุนคำกล่าวอ้าง กล่าวคือการเชื่อและรับฟังในคำกล่าวอ้างของสำนักงานปปง อันนี้ระบุชื่อได้ไหมครับคุณบาฮะ
เป็นกรณีที่มี อดีต
ครับ
กรรมการ
อือฮึ
ของ Stark Corporation รายหนึ่ง
ครับ
เอ่อนั่นคือ คุณชินวัตรอัศวโภคี
อือฮึ
เป็นหนึ่งในสามของผู้ ร่วมบุกเบิก
ครับ
นะก็เป็นกลุ่ม The Brotherhood ร่วมกับชนินทร์เย็นสุดใจและวนรัตน์ตั้งคารวคุณ
ครับ
ชินวัตรอัศวโภคีเคยดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการของ STARK อีกขาหนึ่งก็เคยเป็นผู้ถือหุ้น ปรากฏว่าได้มีการ ขายหุ้นนะ
อือฮึ
ให้กับ นักลงทุนรายหนึ่งเป็นหุ้นของบริษัท M Pictures Entertainment จำกัดมหาชน
ครับ
มูลค่าเนี่ยสูงถึงหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท
อือฮึ
อนุกรรมาธิการที่เขายื่นข้อสังเกตมาในประเด็นนี้เขาก็ระบุว่ามันไม่มีการตรวจสอบที่มานะฮะหรือพยานหลักฐานรวมทั้งการเสียภาษีของรายได้ ของผู้ที่มาซื้อหุ้น
อืม
นะฮะรวมถึงการกู้เงินจากต่างประเทศที่มีการกล่าวอ้างเนี่ยนะฮะว่าเป็นแหล่งที่มาของเงินในการเอามาซื้อหุ้นครั้งนี้ ว่ามันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร
ครับ
นะฮะ มีสถาบันการเงินหรือองค์กรภาครัฐหรือเอกชนรายใดเป็นผู้ให้กู้เงิน
อือฮึ
ที่ว่าอยู่ในต่างประเทศเนี่ยใคร
อา
นะแล้วมีการใช้ทรัพย์สินใด
ครับ ครับ
ของใคร เป็นหลักประกันในการกู้เงินครั้งนี้คืออนุกรรมการเขาบอกอนุกรรมาธิการขออภัยนะเขาบอกว่ามันไม่มีการตรวจสอบเรื่องพวกนี้เลย
ครับ อืม
มันมีแต่คำกล่าวอ้าง
ครับ
นะล้วนๆนะฮะเออกล่าวอ้างอ้าวแต่
อืม
DSI ดันเชื่อซะงั้น
เออๆๆๆดันเชื่อเสียอย่างงั้น <chuckles>
โดยที่ไม่มีการตรวจสอบใดๆเลย
ครับ
นะผมว่าประเด็นนี้มันเป็นไฮไลท์สำคัญ
อือฮึ
ที่เดี๋ยวคงจะต้องดูว่าจะมีการขยายความกันเอ่ออย่างไร
ครับ
ด้วยหรือไม่นะฮะอื่นๆมันก็มีนะฮะมันมีทั้งหมดสิบหกข้อแหละนี่เอาไฮไลท์ถัดมาอยู่ในข้อที่สิบ
อือฮึ ครับ ครับ
บอกกรณีการไม่ดำเนินคดีกรรมการในฐานะส่วนตัวของบริษัท Phelps Dodge International Thailand จำกัด บริษัทอดิศรสงขลาจำกัดบริษัทไทยเคเบิลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดและบริษัทเอเชียแปซิฟิกดริลลิ่งเอนจิเนียริ่งจำกัดทั้งๆที่มีการดำเนินคดีกับบริษัทดังกล่าวในฐานะนิติบุคคล
อืม
ซึ่งผู้แทนกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ชี้แจงนะครับว่ากรรมการบางคนของบริษัทดังกล่าวนั้นถูกดำเนินคดีอยู่ในคดีหลักแล้วจึงไม่ต้องดำเนินคดีในกรณีดังกล่าวอีก ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมองว่าไม่น่าจะถูกต้องเพราะเป็นเรื่องของการกระทำที่อาจเป็นความผิดต่างกรรมต่างวาระกัน
อืม
จึงเป็นข้อพิจารณาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ได้ให้ความสำคัญในการมีความเห็นทางคดีในลักษณะเช่นนี้
อืม
ข้อที่สิบเอ็ดกรมสอบสวนคดีพิเศษและสำนักงานปปงไม่ได้ดำเนินคดีหรือแจ้งข้อหาผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในข้อหาพยายามหรือการสมคบหรือการสนับสนุนการฟอกเงินแม้ว่าข้อเท็จจริงที่เข้าใจได้ว่า ในการกระทำความผิดในลักษณะดังกล่าวต้องมีการเตรียมการ ในการกระทำความผิดมาเป็นอย่างดีแต่ไม่ได้มีการสอบสวนดำเนินคดีในพฤติกรรมของการกระทำความผิดหรือมีการดำเนินการกับทรัพย์สินก็คือการยึดหรืออายัดทรัพย์สินในลักษณะดังกล่าวด้วย
อืมอ่าอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะ เอ๊ะ บริษัทที่เกี่ยวข้องอดิอดิศรสงขลาไทยเคเบิลอินเตอร์เนชั่นแนลและก็ตัวของเอเชียแปซิฟิกดิลลิ่งเอนจิเนียริงทำไมไม่ ดำเนินการได้ต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะต่างกรรมต่างวาระกันก็ได้ อันนี้ก็คือข้อสังเกตนะครับ และอีกอันนึงก็คือว่า กรณีที่แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยไม่มีการดำเนินคดีหรือแจ้งข้อกล่าวหาผู้กระทำความผิดที่ในข้อหาพยายามหรือสมคบหรือสนับสนุนการฟอกเงินอ่าอันนี้ก็น่าสนใจว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เองฮะทาง DSI ก็กันไว้บางส่วนนะที่บอกว่าแม้ว่าจะอยู่ใน ผู้ร่วมก่อการแต่ก็ยังถือว่ายังไม่ถึงหรือว่าหมายถึงว่าพยานหลักฐานยังไม่ถึงก็อาจจะกันไว้เป็นพยานไอ้ตรงนี้หรือเปล่านะครับนะฮะ
อ้าวก็ มันก็มีหลายประเด็นจริงๆละ
ครับ
ที่มันก็ชวนให้สงสัย
ครับ
นะแล้วก็ดูมันหลายๆประเด็นก็มีความฉงนงงงวยอยู่ไม่น้อย
อือหือ ครับ
เอ่ออาทิเช่น ซี อี โอ รอด
อือหือ
ซี เอฟ โอ ไม่รอด
อ่าเออเออ
อ่า
ครับ
ทางที่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยและจริงๆมันก็น่าจะเป็นเรื่องของ common sense นะ
ครับ
คือมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ปุถุชนคนทั่วไปเข้าใจได้อย่างง่ายดาย
ฮะ
ว่าการทำงานของ ซี เอฟ โอ เนี่ยมันก็ต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแล
อ่า
ของ ซี อี โอ
อ่าใช่ต้องขึ้นตรงกับ ซี อี โอ ด้วย
อันนี้ผมว่ามันเป็น common sense นะ
เออ
ที่ปุถุชนคนทั่วไปสามารถเข้าใจได้อย่างง่ายดาย
อืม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 
ถูกไหม
อ่าไม่ซับซ้อน
ซี เอฟ โอ มันจะทำอะไรเนี่ย
ครับ
มันมีอำนาจเหนือกว่า ซี อี โอ หรือ
<laughs>
แล้วมันทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเนี่ย
ครับ
ซี อี โอ ไม่ต้องเช็คบิล ซี เอฟ โอ เหรอ
อืมนั่นน่ะสิ
ถูกไหมแต่เนี้ยไอ้ปรากฏการณ์
ครับ
ซี เอฟ โอ ติดคุก
อืมฮึ
แต่ ซี อี โอ ยังลอยนวลอยู่ข้างนอก
อืมเออเนี่ยนะ นั่นน่ะสิ
นะ เอาละอาจจะมีการสืบสวนสอบสวนแล้ว
ครับ
ก็ไม่พบว่ามีการร่วมกระทำความผิดแต่อย่างใด
อืม
อ่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันต้องทำให้ไอ้การสืบสวนสอบสวนตรงนี้มันชัดเจนสักนิดหนึ่ง
อ่า
ว่าเอ๊ะมันมีการไปสืบกันตรงประเด็นไหนสอบกันตรงประเด็นไหน
อ่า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 ครับ
ใช่ไหมแต่นี่หายเงียบไปเลย
อ่า
เรียกว่าชื่อ
ครับ
ของ ซี อี โอ เนี่ย
ฮะ
มันหลุดออกจากสารระบบ ไปตั้งแต่แรก
<laughs> อ่าอ่าใช่
ก็เป็นที่น่าแปลกใจ
ครับ อ่า
คือไม่ได้บอกว่า ซี อี โอ ผิดด้วยนะ
อ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่
ไม่ได้บอกว่า ซี อี โอ เลวนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ได้บอกว่า ซี อี โอ ชั่วช้านะ
ครับอือฮึเออ
นะแต่แค่บอกว่าด้วยโครงสร้างการบริหารด้วยตำแหน่งแห่งหนแล้วเนี่ย
ครับ อืม อืม
เอ ซี เอฟ โอ มันจะกระทำการใดๆที่เป็นการอุกอาจโดยที่ ซี อี โอ
อืม
ไม่รู้เรื่องโดย
อืม
ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
มันเป็นไปได้อย่างนั้นหรือ
อ๋อ และที่สำคัญคืออย่างน้อยเนี่ย ละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือไม่รอบคอบก็น่าจะต้องเกิดขึ้นกับ ซี อี โอ ไหมปล่อยให้ ซี เอฟ โอ ทำงานได้ไง
แต่จริงๆแล้วตามข้อมูลหลักฐาน
ครับ
เอ่อที่เป็นภาพถ่ายหลายต่อหลายภาพ
อือฮึ
นะมันก็ เป็นเครื่องบ่งชี้ได้ว่า ซี อี โอ นี้ก็อยู่ในทุกๆเหตุการณ์สำคัญ
ครับ
ที่มันเป็นประเด็นปัญหา
อือฮึ
ของตัว Stark Corporation
อา
ในในช่วงที่มีปัญหานะ
ครับ
อ่ะแน่นอนที่สุดหนึ่งในนั้นหนีไม่พ้นกรณี Leone Cable ก็ปรากฏว่า
อืม
ซี อี โอ ก็เป็นผู้ present ข้อมูล
ครับ <chuckles>
นะเป็นผู้ไปติดต่อประสานงาน
อา
กับฝั่งของ Leone
ครับ
อยู่หลายต่อหลายครั้ง
อือฮึ
อืมก็งงเหมือนกัน
ครับ
แต่ย้ำนะอันนี้ไม่ได้บอกว่า ซี อี โอ เลวหรือ ซี อี โอ ชั่วช้านะ
ครับ
ไม่ได้สรุปข้อเท็จจริงเช่นนั้นไม่ได้กล่าวหาด้วยแค่ตั้งเป็นคำถามนะฮะจากความสงสัยแล้วผมก็เชื่อว่าสาธารณชนโดยเฉพาะผู้เสียหายเขาก็มีความสงสัยว่าเอ๊ะไอ้
อือฮึ
ซี เอฟ โอ นี้มันอยู่ในคุกนะแต่ซี
อืม
อี โอ ยังลอยนวล
อืม
โดยที่ไม่ได้ปรากฏชัดเจนว่ามีการสอบสวนหรือสืบสวน ประเด็นใด
อือฮึ
นะฮะที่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 มันชัดเจนมากนักเนี่ย
อือฮึ
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ มีการสรุปนะฮะกลุ่มผู้เสียหายทั้งหมดก็จะมีนะฮะประกอบด้วยกลุ่มผู้ลงทุนหุ้นสามัญกลุ่มผู้ลงทุนหุ้นกู้
ครับ
แล้วก็มีผู้ลงทุนสถาบันนะฮะกรณีหุ้นเพิ่มทุน
อือฮึ ครับ
จำนวนของผู้เสียหายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ราย คิดเป็นมูลค่าความเสียหาย เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
อื้อฮือ
ขณะเดียวกันเนี่ยอยู่ในหมายเหตุของ คณะกรรมาธิการปปง
ครับ
เขาระบุว่ามีเงินที่นายวรรณรัตน์ได้จากการขายหุ้นในส่วนของตนเอง ซึ่งเป็นการขายให้กับประชาชนนะฮะก็คือขายหุ้นบนกระดานแล้วได้กำไรมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อือฮึ
จำนวนประมาณ ห้าพัน ล้านบาท
ครับ
ขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดตรวจสอบธุรกรรมดังกล่าว
อืม
นี่ไง
ครับ <chuckles>
นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นประเด็นแรกๆที่เรานำเสนอกันมา
อา ใช่
แต่แนวทางในการสืบสวนสอบสวนมันไม่ได้มุ่งมาทางนี้เลย
อืม <chuckles>
มันมุ่งไปแต่ในทางของการ
ครับ
ตกแต่งบัญชีเพื่อ
ครับ
ฉ้อฉลเพื่อฉ้อโกงเพื่อไซฟอนแต่มันไม่เคยมีการพุ่ง
อืม ครับ อือฮึ
มาที่เรื่องของราคาหุ้นตรงเนี้ย
อา
ว่าใครที่ได้ประโยชน์ถูกไหม
อาใช่
คือผมว่ามันก็มีผสมปนเปกันมานั่นแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อ
อา อือฮึ
เป็นการรักษาสิทธิประโยชน์ของผู้เสียหายนะของผู้ลงทุนไว้ให้ได้มากที่สุด
ครับ
การสืบสวนสอบสวนมันควรจะต้องไปให้มันครบทุกมิติ
อืม ๆ ๆใช่
นะไอ้เรื่องไซฟอนผมว่ามันต้องมีอยู่แล้ว
<chuckles> เออ ใช่
มันจงครึ่มขนาดนี้มันไม่มีไซฟอนก็แปลกแล้ว
<chuckles> เออๆครับ
ถูกไหมแต่เพื่อให้มันครอบคลุมได้ทุกมิติ
อืม
เพื่อเป็นการรักษาสิทธิประโยชน์ให้กับผู้เสียหายเนี่ยมันก็ควรต้องมีการเดินมาทางสายนี้ด้วยว่าเอ๊ะใครได้ประโยชน์จากราคาหุ้นก็นี่ไง
อืม อาใช่ ครับ
กำไรจากการขายหุ้น
อืม
ห้าพัน ล้าน
อา
ห้าพัน ล้าน
ห้าพันล้านเออ
บล็อกหุ้นขายสองรอบกำไรห้าพัน
ครับ
ล้าน
อือหือ
น่าสนใจว่าอ้าวแล้วเงินตรงนี้อ่ะ มันไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใครบ้าง
อืมเออ
ถูกไหมฮะเอาละถ้าสุดท้ายแล้วเพราะการขายหุ้นไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายนะ
ครับ อือหืออือหือ
ก็คือสุดท้ายแล้วถ้าสอบสวนดูแล้วมันไม่มีอะไร
เออ อ่าฮะ
ก็คือมันไม่มีอะไรแต่คำถามคือปปงก็ดี
ครับ
DSI ก็ดี
อ่า
ได้ไปถึงตรงนี้แล้วหรือยัง
อ่า <laughs> นั่นน่ะสิแล้วก็เป็นที่มาของข้อสังเกตแรกของของทางอนุกรรมาธิการเลยนะที่บอกว่าเนี่ยไม่ทราบว่ามีการปั่นหุ้นหรือเอ่อในแง่ของการเกิดเหตุตรงเนี้ย หน่วยงานรับผิดชอบอย่างกลตไม่ได้มีการสอบสวนเรื่องนี้เลยนะเงียบหายไป
อืม
<laughs> เงียบหายไปนะครับ
นั่นสิฮะ
อืม
นี่พี่สุภชัยลองจินตนาการภาพดูนะฮะ
ครับ
การที่ไปทางสาย เรื่องของการ ไซฟอนคือไปสืบสวนสอบสวนเรื่องไซฟอน
ครับ
กับถ้ามาสืบสวนสอบสวนเรื่องของ
อือฮึ
ประโยชน์ที่ได้จากราคาหุ้นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
นะฮะ ผมว่าผู้ต้องหานะมันจะเป็นคนละเซตกันเลยนะ
อืม อืมอ่าคนละเซตอ่าอ่าคนละเซต
มันจะเป็นคนละเซตเลยเพราะ
อ่าอ่า
ทั้งสองทางนี้คือแนวทางมัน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 ไม่บรรจบกันอยู่แล้ว
อืม อ่าอ่า
มันไปกันคนละทาง
อ่าอ่าอ่า
และผู้ต้องหาเนี่ยรูปหน้าค่าตาผมว่ามันจะออกมาคนละเซตกันเลย
อืมอ่าเออเออเอออ่า
เออ เอาล่ะทีนี้บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งหรือเปล่า
อ่าฮะ
ผมว่าไม่จำเป็น
ครับ
เพราะไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้
อืม
ผมว่ามันมีทั้งสองส่วน
อืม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 ใช่
ไม่มีไซฟอนกับแปลก
ครับ
ไม่มีใครได้ประโยชน์จากราคาหุ้นนี่ก็แปลก
อ่า <laughs> เออเออนะครับ
อ้าว
<laughs> ครับ
ก็อันนี้เป็นหมายเหตุของ ทางกรรมาธิการปปง น่าสนใจ
ครับ
น่าสนใจ ว่ามีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะมีการ เอ่อ reaction อย่างไร เอ่อหรือไม่ นะฮะและขณะนี้เราก็ยังรอความชัดเจนกับอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือเรื่องของ การที่จะมีผู้ต้องหาในคดีหลักเพิ่มเติม
ครับ
นะที่ก่อนหน้านี้ก็ทาง DSI ได้ออกมาส่งสัญญาณนะครับ ว่าจะมีห้ารายหน้าใหม่
<laughs> ห้ารายหน้าใหม่นะ
ขณะนี้สิบเอ็ดรายใช่ไหม
อ่าสิบเอ็ดราย
ที่
เอ่อ
อยู่ในซังเต
ครับ
นะ มีห้ารายหน้าใหม่น่าสนใจว่าห้ารายหน้าใหม่นั้นมีใครกันบ้าง
อืม
ว่ากันว่ามีคน นอกอยู่สองคน
อ่าคนนอกสองคน
คนในสามคน
อืม
นะ
ครับ
นอกนี่หมายถึงนอกกลุ่ม STARK
อ่านอกกลุ่ม STARK
มีนอกอยู่สองและในอีกสาม
อืม
แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะฮะในแง่ของชื่อเสียงเรียงนามว่ามีใครกันบ้างเราก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล
ครับ